นี้คุณผู้ชมคะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างสำนักข่าวเยอรมันเพรส เอเจนซี่ ดี พี เอ เมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนระบุว่า กระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีได้แถลงว่าจากการตรวจสอบ รัฐบาลเยอรมนีไม่พบหลักฐานที่ชี้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกษัตริย์ของประเทศไทยทำผิดกฎหมายขณะทรงประทับในประเทศเยอรมนี รายงานข่าวของสำนักข่าวบลูมเบิร์กระบุนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอยู่ในประเทศเยอรมนีโดยในเดือนตุลาคมมีผู้ประท้วงชาวไทยหลายพันคนที่ออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ได้ยื่นหนังสือถึงสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีในกรุงเทพมหานครเรียกร้องให้รัฐบาลเยอรมนีตรวจสอบว่ากษัตริย์ไทยได้ใช้อำนาจอธิปไตยระหว่างเสด็จประทับที่เยอรมนีขัดต่อกฎหมายของเยอรมนีหรือไม่ ในรายงานเนี่ยมีการอ้างอิงแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศที่แถลงตอบกระทู้ถามสดจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนีนะคะ โดยระบุว่ารัฐบาลเยอรมันไม่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่ากษัตริย์ไทยทรงตัดสินพระทัยลักษณะดังกล่าวระหว่างประทับในเยอรมนี นอกจากนี้กระทรวงต่างประเทศเยอรมนียังระบุด้วยว่ากระทรวงคาดหวังว่ากษัตริย์ไทยจะไม่ทรงตัดสินพระทัยใดๆที่ขัดต่อกฎหมายเยอรมนีกฎหมายระหว่างประเทศหรือหลักสิทธิมนุษยชนในระดับนานาชาติ สำนักข่าวบลูมเบิร์กยังรายงานด้วยนะคะว่าในช่วงเกือบสี่เดือนที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ซึ่งสถาบันกษัตริย์มีอำนาจมากที่สุดในประเทศไทย โดยบลูมเบิร์กก็ระบุนะคะว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้รับการตอบรับและกลุ่มผู้ชุมนุมก็ปฏิเสธข้อเสนอที่จะเจรจาประกาศที่จะเดินหน้าเคลื่อนไหวต่อไปจนกว่าข้อเรียกร้องจะได้รับการตอบสนองค่ะ